ตอนนี้มีสื่อโซเชียลดังค่ะบอกว่าคนลาวกำลังพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเงินกีบที่แลกเป็นไทยบาทเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินลาวนั้นอ่อนค่ายอย่างมากตั้งแต่ช่วงต้นปีโดยบอกว่าประเทศไทยตอนนี้ใครไม่รับเงินกีบ ถือกันว่าไม่ให้เกียรติลาวโดยมีคนลาวโพสต์ข่าวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศบอกว่าตอนนี้จะไปประเทศไหนก็แลกเงินสกุลนั้นไทยมาประเทศลาวถ้าเกิดลาวไม่รับเงินบาทไม่รับเงินดอลลาร์ก็คือจบเหมือนกับ บ้านเราไปบ้านเขาถ้าเกิดไทยไม่รับเงินกีบก็ถือว่าเพื่อนบ้านไม่ให้เกียรติเงินลาวแล้วคนลาวละ่ะไม่มีศักดิ์ศรีหรือให้เขาเหยียบฝ่ายเดียวอย่างนั้นหรือไม่เอาเงินบาทก็จบเหมือนกันเพราะว่าเงินแต่ละชาติก็ทํามาจากกระดาษเหมือนกันจะไปให้ค่าฝ่ายเดียวได้ยังไงประเทศอื่นมีบัรพบุรุษเราก็มีบัรพบุรุษใครอยากจะใช้จ่าย ต้องมาแลกเงินในธนาคารธนาคารก็เป็นสื่อกลางใช่ไหมถ้าใครไม่ปฏิบัติก็จะปรับดำเนินการตามกฎหมายส่วนพวกร้านรับแลกเงินถ้าเกิดปั่นอัตราแลกเงินให้สูงขึ้นไปตำรวจก็ต้องจัดการสืบได้ก็ยึดเงินทั้งหมดมาเป็นของหลวง เข้ารัดราว60%อร์ซให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน40อร์เแล้วก็ไปแบ่งกันใช้ใครจะไม่อยากได้เงินฟรีๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ในลาวที่สำคัญคือกฎหมายจะต้องเคร่งครัดโดยตอนนี้ทางด้านสื่อลาวก็ได้ออกมาแชร์ การจัดอันดับสกุลเงินที่อ่อนค่าที่สุดในโลกประจำปี2024โดยนิตยสารฟอสบอกว่าเงินทุนที่มีความเสี่ยงการลงทุนทั้งหมดมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปและสิ่งที่สำคัญคือจะต้องเข้าใจลักษณะของความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องมูลค่าการลงทุนซึ่งสามารถเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงได้เพราะฉะนั้นการลงทุนก็อาจจะได้รับเงินคืนน้อยกว่าที่ลงทุนไว้โดยดอลลาร์สหรัฐเป็น สกุลเงินที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลกแม้ว่าจะไม่ใช่สกุลเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ตาม คือดอลลาร์สหรัฐอยู่ใกล้จุดสูงสุดของค่าเงินแบบดั้งเดิมประมาณ180สกุลที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นสกุลเงินที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายทั่วโลกและยังเป็นมาตราส่วนสกุลเงินที่อ่อนค่าที่สุดซึ่งบางประเทศจะต้องใช้เงินหลายหมื่นหน่วยเพื่อแลกเงิน1ดอลลาร์โดยล่าสุดได้มีการจัดอันดับ10สกุลเงินที่อ่อนค่ามากที่สุด โดยทางด้านนิตยสารฟอฟส์ได้บอกว่าการระบุสกุลเงินที่อ่อนค่ามากที่สุดโดยพิจารณาจากจำนวนหน่วยของสกุลเงินตราต่างประเทศที่ได้รับ เพื่อแลกกับ1ดอลลาร์สหรัฐหรืออัตราแลกเปลี่ยนณวันที่12มิถุนายนปี2567โดยแปลงตัวสกุลเงินที่อ้างอิงข้อมูลมาจาก Open Exchange โดยอันดับแรกก็คือเงินเลบานอนซึ่งปัจจุบันเลมานอนนั้นมีสกุลเงินที่อ่อนค่ามากที่สุดในโลก เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำมีอัตราเงินเฟอ้อและการว่างงานที่สูงรวมถึงมีวิกฤตทางด้านการธนาคารและความไม่สงบทางการเมืองอันดับที่2คืออิหร่านถึงแม้ว่าประเทศอิหร่านจะตั้งอยู่บนอ่าวเปอร์เซียเป็นผู้ส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมาชาติชั้นนําระดับโลกแต่การถูกความบารท,ทางเศรษฐกิจก็มีผลต่อค่าเงินของประเทศอันดับที่3คือเวียดนามซึ่งค่าเงินเวียดนามนั้น อ่อนค่าเป็นอันดับ3ของโลกถึงแม้เวียดนามจะมีพรมแดนติดกับทะเลจีนใต้โดยมีประเทศจีนสปปลาวและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านและมีการดำเนินธุรกิจถือเป็นสัสดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของประเทศเวียดนามซึ่งเป็นตัวชี้วัดผลผลิตทางเศรษฐกิจ ตามมาด้วยอุตสาหกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมทางด้านอิเล็กทรอนิกส์พลังงานรวมถึงอุตสาหกรรมด้านสิ่งทอถึงอย่างไรก็ตามสกุลเงินของประเทศเวียดนามก็ได้รับผลกระทบจากข้อจำกัดในการส่งออกจากต่างประเทศรวมถึงการชะลอตัวของมูลค่าการส่งออกเมื่อเร็วๆนี้ ควบคู่กับช่วงเวลาที่อัตราดอกเบี้ยนั้นเพิ่มสูงขึ้นอันดับที่4ก็คือสอปปอรลาวโดยลาวนั้นมีเงินกีบที่ถูกนำมาใช้ในทศวรรษที่1950เป็นสกุลเงินที่อ่อนค่าที่สุดเป็นอันดับที่4ลาวนั้นเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลล้อมรอบด้วยประเทศเวียดนามประเทศไทย กัมพูชาและจีนโดยลาวต้องพึ่งพากา,การส่งออกสินค้าจำพวกทองแดงทองคำและไม้ซึ่งสปปลาวเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ซบเซาวรวมถึงการมีหนี้ต่างประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นมีอัตราเงินเฟอ้อที่สูงโดยแต่ละปัจจัยรวมกันทำให้ส่งผลกระทบอย่างมาก และเพิ่มแรงกดดันให้กับค่าเงินกีบของลาวอันดับที่5คือซิราดิโอนโดยค่าเงินของประเทศซิราดิโอนั้นถูกลดลงเนื่องจากระดับเงินเฟอ้อที่สูงมากและมีหนี้ในประเทศเป็นจำนวนมากการชะลอตัวทางเศรษฐกิจรวมถึงผลกระทบระยะยาวจากการระบาดของอีโบลาที่รุนแรงอันดับที่6คืออินโดนีเซียถึงแม้ว่าอินโดนีเซียจะประกอบด้วยเกาะมากกว่า17,000เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ในแง่ GDP ถึงแม้จะเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันตออเฉียงใต้แต่ว่าอินโดนีเซียก็ยังอุดมไปด้วยสินค้าโภคภัณฑ์ส่วนสกุลเงินกลับอ่อนค่าลงอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆเนื่องจากมีอัตรางเงินเฟอ้อที่สูงรวมถึงมีความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยอันดับที่7คืออุซเบกิสถานถึงแม้จะตั้งอยู่ในประเทศเอเชียกลางและเคยเป็นสาธารณรัฐขอสาภาพโซเวียตหนึ่งในผู้ส่งออกไา้ชั้นนำของโลกและมีปริมาณสำรองแร่ธาตุน้ำมันและก๊าซเป็นจานวนมากแต่ว่าหลังจากอุซเบกิสถานปฏิรูปทางเศรษฐกิจก็ต้องต่อสู้กับการเติบโตทางเศรษฐ เศรษฐกิจที่ตกต่ำมีอัตราเงินเฟอ้ออัตราการว่างงานและการถุจริตที่สูงมากอันดับที่8ก็คือประเทศกินีโดยเป็นอดีตอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงมากและมีการหลั่งไหลเข้ามาจากผู้ลี้ภัยจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเซรีโอีนและไลบีเรีย อันดับที่9คือประเทศปรกาาวัยซึ่งประเทศนี้ไม่มีทางออกสู่ทะเลมีพรมแดนติดบราซิลอาร์เจนตินาและโบลิเวียถึงแม้ปราากวัยจะเป็นผู้ผลิตชั้นนำถั่วเหลืองซีเวียที่ใช้แทนน้ำตาลเนื้อวัวและข้าวโพดแต่ค่าเงินของปราาวัยนั้นได้รับแรงกดดันจากอัตรางเงินเฟอ้อที่สูงมากรวมถึงมีปัญหาเรืองสกุลเงินปลอมและอันดับที่10คือมาดากัสกา เป็นประเทศที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของแอฟริกาเป็นประเทศเกษตรกรรมการประมงและทำป่าไม้โดยสินค้าส่งออกยอดนิยมได้แก่วานิลลานิกเกอร์ และการพลูโดยมีคอมเมนต์จากคนลาวหลายๆคนที่ได้เห็นการจัดอันดับค่าเงินกีบนะคะบอกว่าไม่แปลกใจเลยเพราะว่าตอนนี้ขนาดธนาคารพาณิชย์ในลาวยังไม่รับเงินกีบเลยทั้งๆท,ท,ที่เป็นธนาคารแท้ๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดเทียบกับเวียดนามถึงแม้ว่าค่าเงินของเวียดนามจะอ่อนแต่ว่าเศรษฐ,ฐกิจของเขาก็ยังดีไม่ได้ตกต่ำเหมือนกับเศรษฐ,ฐกิจของขสปปลาวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้เงินกีบพยายามจะแซงไปที่1อยู่ขอสด แสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยก็หลายๆคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าถ้าได้อันดับที่1จะต้องกล่าวคำเดียวว่าชมเชยตอนนี้ประชาชนลาวไม่ต้องคิดอะไรมากรอดูและปฏิบัติตามนโยบายของผู้นำรัฐลาวอย่างเดียวก็พอบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าไม่จริงหรอกถึงแม้ว่าค่าเงินเวียดนาม การจัดอันดับตัวเลขที่ออกมาเหมือนกับค่าเงินดองของเวียดนามจะอ่อนกว่าลาวแต่ในความเป็นจริงแล้วเงินลาวตัวเลขที่ออกมาไม่สามารถใช้ได้จริงตอนนี้ต้องยอมรับว่าค่าเงินกรีบของลาวอ่อนกว่าค่าเงินดองของเวียดนามซะอีก